สวัสดีครับพบกับรายการเกม Tester ที วี นะผมสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Happy Wheel กันนะครับผมกับ เอ่อ เดี๋ยวบอกกัน <laughs> สำหรับวันนี้ก็คือวันปีใหม่ครับ คือวันที่หนึ่งมกราครับผมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ จริงๆผมจะลงคลิปตั้งแต่เมื่อวานละ ลงคลิปเออเป็น Payday สอง ในด่าน Santa Workshop นะครับผมคือเล่นกันวันปีใหม่ คือ <laughs> คือกะว่าจะอัพตอนประมาณเที่ยงคืนตรงคือเขาดาวเลย แต่มันมีปัญหาตรงที่ว่า เออผมเปลี่ยนไปใช้โปรแกรมอัดที่เป็น Bandicam ที่ชื่อว่า Bandicam นะ แต่ว่ามันมีปัญหาเนื่องจากว่ามันคือมันอัดแล้วอ่ะ มันเสียงมันดันไม่ตรงกับภาพครับผม คือมันสลับกันมั่วไปหมดเลยเสียงอ่ะ คือเสียงเพี้ยนอ่ะพูดง่ายๆพูดง่ายๆคือตอนแรกมันไม่บันทึกเสียงนะมาบันทึกเสียงช่วงกลาง แต่ว่ามันเอาเสียงช่วงกลางไปบันทึกไปไปไปเหมือนแบบไปใส่ของอันช่วงแรกอ่ะ คือแบบยังงงอ่ะอะไรวะ ก็คือแบบทั้งสามคลิปเลยนะครับ ก็จะมี Santa Workshop เอ่อ มี Payday สอง Watch Dog แล้วก็ อะไรวะ บองโก้ เดี๋ยวก็จะโชว์ภาพให้ดูนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ ก็เลย <laughs> วันนี้ก็เลยต้องมาเล่น Happy Wheel นะครับผม ซึ่งโอ้ เสียดายมาก ตอนนี้กลับไปไปใช้ Action อัดแล้วนะครับ ซึ่งเออมัน search หาด่านยังไงวะ นี่ไง นี่เลย ในเมื่อปีใหม่นี่ Happy New Year Year เอ้า มันหาได้แค่นี้เหรือ เอาใหม่ Happy New Year เอาอ๋อ มันหาได้แค่นี้จริงๆแหละ อ่า ประมาณนี้ก็ได้ ด่านไหนเดียโอ้ด่านนี้เลยครับ ขอให้กล้า ไอ้ห้าดาวเลยนะครับผม คือ โอ้โห ด่านชื่อก็อดซิลไม่ใช่ด่านดิ คนทำชื่อก็อดซิลล่า ด่านชื่อ Happy New Year ลองเล่นดูนะครับ <laughs> ไม่ได้เล่น Happy Wheel นานไงวะ อ๋อ ขึ้นลึง เลื่อนเลื่อนขึ้นเลื่อนลง เออ คิดแต่เออเมาว่ะ เออ อะไรวะ What the พอ กูเลิก วู้เอาออกตรงไหนได้ทีเนี้ย เออ อ๋อ มา อันนี้มั่ง Happy New Year อีกอันหนึ่งนะครับผม โอ้เซ็งเลยเมื่อกี้มันคืออะไรอ่ะ เอาเอาเอา spacebar ป่ะ เอ้ย ย่อ โอ้ What the fuck โอ้ย เบาเสียงมาเบาเสียง เบาเสียง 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 เบาเสียงของ Google Chrome อ่ะ เบาเสียง เสียงอย่างดังอ่ะ อ่ะ Restart level ย่อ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 ย่ระเบิดนี่หว่า อือหือแหละปวดหัวเลย เออเออเอา เอาหน้าไปทิ่มระเบิดเฉยเลย มันแฮปมันเกี่ยวกับ Happy New Year ยังไงวะ เอาเอาทีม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  เออ เออ อือเอาเอาเอามึงก็ mark ยังเลยจะยิงกูอย่างเดียวเลยเอ้ยไม่ได้แดกหรอก โอ้โหระเบิด อือหือ ปวดหัว ใครมันคิดสร้างด่านโอ้ย แล้วนี่ก็เออคือลืมไป ต้องเออเลื่อนเลื่อนงี้ โอ้ย ไม่ได้แคสเกมนานนะครับผมซึ่งอาจจะมีอะไรผิดพลาดไปหน่อยนะฮะ จูบกันนะเอานึกว่าจะชนได้ What the fuck เอาใหม่ดิ มึงคิดจะจบง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ อ๋อ อันนี้เหมือนเป็นคำอวยพรไหม Amazing ปี สองพันสิบหก เออเออ ใช่ ปี ปีนี้ปี สองพันสิบหก แล้วนะฮะ ลืม เมาอยู่ มันคิดจะจบง่ายอย่างนี้ก็ง่ายเลยนะ เลือกเล่นด่านนี้มันห้าดาวแหละ ไม่ใช่อะไรหรอก กดผิด ชึก อ๋อ อือหือ อะไรวะ Remember สองพันสิบห้า Level อันนี้เหมือนเป็นเลเวลของ สองพันสิบห้า ที่คนคนนี้ทำป่ะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน อ๋อ เหมือนเขาจะมารีรันให้ดูอะเนาะ คือ <laughs> ไม่เคยเล่นด่านของเขาเลย แล้วกูมาดูอะไรวะเนี่ย อ๋อ ทำไมแหลก นี่มันอะไรอ่ะ อ่ะ ยืนเฉยๆดูดิ ว่ายังไงก็ไปไหนไม่ได้ละ อยู่เฉยๆดูเลย อ๋อ เขาดาวครับ Happy New Year สองพันสิบหก เย้ Welcome to สองพันสิบหก แต่กูแหลก เข้าใจ เย้ ชนแม่ เอา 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 อื้อ อื้อ เฮ้ย เฮ้ย มันแหลก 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 อ้า อื้อ อื้อ ขาด ตัวขาดใช่ไหม อื้อ แขนขาด พอเถอะ รู้สึกแต่ละด่านนี่มีสองด่านแล้วนะ ที่รู้สึกดี เอ้ย ไม่ใช่มีด่านเดียวด่านนี้แหละที่รู้สึกดีนะฮะ ส่วนด่านอื่น มึงอะไรของมึงวะ คิดในใจอยู่แค่นี้แหละ มึงอะไรของมึงวะไอ้สอง ไอ้สองสามด่านที่เล่นมา เออ ด่านนี้แม่งอะไรวะเนี่ย แหลกด้วย โอ้ มีในตัดด้วยนะ ไม่ ทำไมมันแหลกอย่างงี้ ไอ้ลูกบอลสีสีแม่งทำให้แหลก สุดยอดมาก โอ้ เปลี่ยนเถอะ ด่านนี้คงไม่มีมูลสาเหตุอะไรมากมาย รู้สึกอึนมาก เฮ้ย ดูแต่ละอันเนาะ Happy New Year Run อ่า ลองมาดูเกมนี้กันนะครับ ไม่ใช่เกมนี้ด่านนี้ โอ้ รันจริงๆ รันล่วงอะเด วู้ เอื้อ งงแป๊บ เฮ้ย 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 เอาใหม่ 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 ไม่เอา ไม่เอา ไม่เล่น อะไรของมันวะเนี่ย ปวดหัวเลย อ๋อโดดได้ลืม เอา ไม่ เมื่อกี้เห็นเส้นชัยด้วยแหละ เอา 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 มันก็ยัง ปืด พอเถอะ ปวดหัวเลย เอา ยัง ยัง ก็ยังเลื่อนลงมาอยู่ดี อืม โอ้ ไอเหลือกตัวด้วยละ โอ้โห แหลก เออ ในในพ่อขับจักรยานมันอยู่ไหนวะ ไม่ใช่ นี่มันแม่ พ่อนี่ไง เออ ไป นี่ฮะตัวโปรดของ Happy Wheel กันเลยนะ โอ้โห เป็นด่านที่ไร้สาเหตุอยู่เหมือนกัน เกมนี้นับวันเริ่มปวดหัว เอาเป็นว่า ก็แค่มาแคสนั้นช่วงปีใหม่นะผมซึ่งมันไม่มีคลิปลงอะไรเลยปีใหม่ <laughs> ปึ๊บปึ๊บเอ้ย <laughs> ช่วงที่ปิดถูกๆว่ะเออช่วงปีใหม่ก็ไม่ได้มีเกมอะไรลงเลยนะผมซึ่งก็ คือมา cast เนาะอยาก cast เกมเว็บลงอ่ะพอดีว่าเครื่องแม่งกากมากเลยช่วงหลัง เนาะก็ไม่เข้าใจทำไมมัน ถึงแบบ cast อะไรก็กระตุกนะของ Steam ก็เลยไม่ค่อยอยากจะ cast เท่าไหร่ ก็จริงๆ Steam ก็มีเกมเยอะอยู่นะโอเคเอ้ยกดผิด <laughs> ไปกดหน้าจอ Steam เฉย ก็ เออสำหรับวันนี้ก็เป็นวันปีใหม่แล้วนะผมขอให้ทุกคนมีความสุข เออจะพูดยังไงดีวะก็ประมาณนี้แหละก็มีความสุขในวันปีใหม่กันนะผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะผมมาก็อย่าลืมติดตามไปนะปีต่อๆไปแค่ เออไม่ใช่แค่ <laughs> แล้วก็วันที่สิบเจ็ดมกราคมนี้ก็จะเป็นวันครบรอบหนึ่งปีของช่องนี้แล้วนะผมก็ ก็คอยติดตามกันตลอดนะผม <laughs> ต่อให้ไม่มีคนติดตามก็ทำนะครับทำไปเรื่อยๆนั่นแหละฮะก็สำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนมาไปเจอกันใหม่คราวหน้านะครับผม สวัสดีครับ